นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เรื่องของชูชกกลับชาติมาเกิดเนี่ยเกิดขึ้นกับนายประยูร หนุ่มบ้านนอกรูปร่างสูงใหญ่ แต่ว่าเป็นคนลงพุงมาตั้งแต่เด็ก เกิดมาเป็นเด็กที่กินเก่งมาก แม่จะไปทำงานหรือว่าออกรับจ้างที่ไหนไม่ได้ จะฝากยายกับตาเลี้ยงมันก็ร้องบ้านแทบแตกต้องอยู่กับแม่ ประยูรนี่จะหิวนมบ่อยอยู่ห่างแม่ไม่ได้ กินทุกชั่วโมงนอนเดี๋ยวเดียวก็ตื่น บ้านก็ยากจนต้องเอาน้ำข้าวช่วยเสริม ไม่มีเงินซื้อนมผง สมัยนั้นก็น้อยบ้านนักที่จะรู้จักนมผงถ้าเป็นนมข้นหวานก็พอจะรู้จักกัน พ่อกับแม่ก็บอกว่ามีลูกแค่คนเดียวก็หาแทบจะไม่พอกินเออ สมัยนั้นยาคุมก็ยังไม่มีใครรู้จัก ทำให้พ่อแม่ของประยูรแยกกันนอน มันเป็นชีวิตที่น่าสงสารแต่สองผัวเมียก็ยังรักกันดี ช่วยกันฟูมฟักเลี้ยงดูลูกชาย พอเจ้าประยูรอายุได้สักสองสามขวบก็กินข้าวเหนียวเป็นกระติบแล้ว ตายายก็บอกว่าลูกยักษ์ลูกมารมาเกิดหรือว่าชูชกมาเกิดกันแน่วะเนี่ย กินกล้วยแต่ละครั้งสองหวีถึงจะอิ่ม แต่ทุกคนก็รักประยูรมากประยูรโตขึ้นมาก็ได้เรียนแค่ป สี่ ตอนไปโรงเรียนไปนั่งกินข้าวรวมกับเพื่อนก็มีแต่คนรังเกียจ เพราะประยูรกินเอากินเอาไม่รู้จักเผื่อแผ่ใครเพื่อนๆกินไม่ทัน ตอนหลังก็มีแต่คนไล่ให้ประยูรกินข้าวคนเดียวไม่มีใครมาร่วมวงด้วย ข่าวคราวความกินเก่งของประยูรรู้ถึงหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่วัด ท่านก็อยากจะเห็นหน้าก็บอกให้เด็กวัดไปตามพ่อแม่ประยูรให้พาลูกมาพบตอนเพลวันเสาร์ วันนั้นเป็นวันพระพ่อแม่ก็พาไป พอหลวงพ่อฉันเพลเสร็จท่านก็บอกให้เด็กวัดจัดสำรับกับข้าวที่ญาติโยมมาถวายให้เยอะแยะ ให้สามแม่ลูกกินแล้วก็จะดูว่าประยูรจะกินได้มากแค่ไหน ก็มีผู้คนที่รับศีลรับพรกรวดน้ำแล้วมารอดูในประยูรอยู่ด้วย กับข้าวทั้งลาบทั้งแกงอ่อมปลาย่างไก่ย่างน้ำพริกปลาร้าแกงหนังวัว แล้วก็ยังมีขนมฝักบัวขนมนางเล็ดและก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือขนมจีนน้ำยาป่า ทุกอย่างวางตรงหน้าของประยูรที่แอบกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อก หลวงพ่อบอกให้กินได้เลย แล้วก็มีหลายคนที่ร่วมวงกินข้าวที่วัดแต่ว่าไม่ได้กินรวมกับประยูร พ่อแม่ของประยูรกินข้าวเหนียวแล้วก็กินขนมจีนคนละจานก็อิ่ม ที่เหลือนะประยูรฟาเรียบแถมยังขอมะม่วงสุกสำรับข้างๆมากินอีก เมื่อประยูรอิ่มหลวงพ่อก็พูดว่านายเอ้ยเอ็งกินเยอะขนาดนี้นะโตขึ้นจะทำงานอะไรถึงจะพอกินพอใช้ล่ะ ประยูรน่ะนั่งเงียบ พ่อของประยูรก็บอกว่าเออ กระผมก็ยังหนักใจอยู่ครับ หนักใจปัญญาที่จะส่งมันเรียนต่อก็คงไม่มี ที่บ้านก็ผอมโซกันหมดเพื่อให้มันกินอิ่ม มันเกิดมาแล้วก็รักมันถึงมันจะกินล้างกินผลาญก็ต้องทนเอาขอรับหลวงพ่อ ท่านเจ้าอาวาสได้ฟังก็รู้สึกสงสารสองผัวเมียมาก ก็บอกว่า ทุกวันพระนี่ ให้ประยูรมากินข้าวเที่ยงที่วัด ส่วนวันธรรมดาคงให้มากินไม่ได้หรอกเพราะว่าข้าวที่บิณฑบาตน่ะมันมันเหลือไม่มากมันแค่เด็กวัดมันก็ แทบจะไม่พอกินอยู่แล้ว อ่า เออก็มาเฉพาะวันพระก็แล้วกันเนี่ยคงช่วยได้แค่นี้แล้ว อ่าแล้วมันชื่ออะไรล่ะเนี่ยบักประยูรครับหลวงพ่อเออ ชื่อเพราะดีนะเหมือนคนในเมืองหน้าตามันก็เข้าท่าดี พ่อกับแม่ก็บอกให้ประยูรกราบหลวงพ่อ นับแต่นั้นประยูรก็มากินข้าวที่วัดทุกวันพระ แต่ว่าพวกเด็กวัดก็จะแอบด่าเวลาหลวงพ่อไม่อยู่ไอ้บักปอบแดกยังก็ปอบหาตามปอดตามไส้ เมื่อไหร่มึงจะเลิกมาไว้บักหามึงเอ้ยเลือกแดกแต่ของดีๆเด็กวัดสี่ห้าคนก็รุมด่าตอนล้างจาน ประยูรก็โกรธชกปากเด็กวัดเขาให้พวกเด็กวัดก็รุมกันเตะต่อยประยูรจนหน้าตาบวมปากคอแตกยับเยิน พระลูกวัดได้ยินเสียงก็พากันมาห้าม เรื่องรู้ถึงเจ้าวาดเมื่อสอบสวนทวนความเสร็จก็ถูกตีด้วยไม้เรียวไปคนละทีสองทีสอนให้รู้จักแบ่งปันว่าคนเรานะเกิดมานะมันไม่เหมือนกัน ประยูรก็เหมือนกันนะเวลากินนะต้องค่อยๆกินอย่าเอาเปรียบเพื่อน จะกินจุแค่ไหนก็ต้องรู้จักเผื่อเพื่อนด้วย กลับบ้านไป ตายายพ่อแม่เห็นประยูรเจ็บหนักก็ตกใจเมื่อรู้ความจริงก็บอกลูกว่า ต่อไปนี้อย่าไปกินข้าววัดเลยอยู่บ้านเราเถอะมีพริกก็กินพริกมีเกลือก็กินเกลือเถอะลูกแม่ว่าอย่างนั้น ประยูรก็เลยไม่ไปกินข้าวที่วัดอีก พ่อกับแม่พยายามปลูกกล้วยไว้รอบบ้านปลูกมะละกอไว้เต็มเนื้อที่ที่มีอยู่แค่สองงาน หาเงินได้ก็ซื้อข้าวสารตุนไว้ยายกับตาก็ออกรับจ้างที่ไร่ถั่วลิสง พ่อแม่ก็รับจ้างที่ไร่ถั่วบ้างไปไร่มันบ้าง เมื่อประยูรเริ่มโตเป็นหนุ่มประยูรก็เป็นคนปากหวาน ออกรับจ้างได้เงินเท่าไหร่ก็ซื้ออยู่ซื้อกินหมด แต่ก็ยังดียังพอมีรายได้ประยูรไม่ใช่คนขยันแต่จำเป็นจะต้องทำงาน จีบสาวคนไหนเขาก็เมินเพราะทุกคนรู้ว่าประยูรท้องยุงผุงกระสอบแถมยังจนซะอีก ประยูรมีเพื่อนหลายคนแต่ไม่มีเพื่อนคนไหนเรียกกินข้าวเพราะประยูรกินมื้อหนึ่งเพื่อนกินได้ทั้งครอบครัว ปีนี้ที่วัดมีข่าวว่ามีเศรษฐีเมืองกรุงมาทอดกฐินแล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดลอดช่องและหอยทอดมาเลี้ยง คนที่นี่ไม่ค่อยได้กินกันก็มีคนมากินกันมากมาย รวมทั้งประยูรและครอบครัว ประยูรกินก๋วยเตี๋ยวไปสิบกว่าชามจนคนแจกจำหน้าได้เขาก็ว่าเอา เอ็งเอาห่อกลับบ้านหรือเปล่าอ่ะทำไมสั่งหลายรอบจัง เดินมาเอาหลายเที่ยวนะประยูรก็บอกว่าตัวกินจุ คนแจกก็บอกว่ากินจุแค่ไหนก็สมควรจะพอตั้งแต่สองชามแรกแล้วเผื่อคนอื่นเขามั่ง มากินสิบประชามแบบนี้ไม่ไหวนะ ประยูรก็เดินไปเอาหอยทอดมากินอีกสี่จาน ก็ยังไม่สะใจให้พ่อแม่ตายายและเพื่อนไปเอามาให้อีกคนละจาน ต่อด้วยลอดช่องอีกหลายถ้วย เพื่อนก็บอกว่าพอเธออายเขาเอ็งไม่อายคนบ้างหรือว่าประยูร ประยูรก็บอกว่าคนกินไม่อิ่มจะอายทำไมนานๆจะมีของดีๆให้กินฟรี เมื่อเดินกลับมาบ้านประยูรก็กินกล้วยน้ำว้าไปอีกครึ่งหวีดื่มน้ำตาม เสร็จแล้วก็มีอาการแน่นหายใจไม่ออกปวดตรงบริเวณกระเพาะอาหารร้องโอดโอยล้มลงชักดิ้นชักงอ ทุกคนตกใจเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันพาไปหาหมอ แต่อาการปวดแน่นจนหายใจไม่ออกทำให้ประยูรขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน เพื่อนบ้านก็บอกว่ามันคงจะกินมากไปกระเพาะลำไส้มันคงจะแตกละมั้ง พ่อแม่ตายายก็เสียใจมาก ต่างก็ช่วยกันจัดงานศพตามมีตามเกิด ท่านเจ้าอาวาสที่แก่มากแล้วท่านก็ช่วยเป็นเจ้าภาพให้ ทุกคนก็ปลอบพ่อแม่ว่าประยูรมันคงเป็นชูชกกลับชาติมาเกิดมันหมดบุญเพียงแค่นี้ พ่อแม่ก็หมดเวรหมดกรรมไม่ต้องคอยห่วงลูกที่กินจุเห็นแก่กินขนาดนี้ ครับนี่เป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นเรื่องแปลกที่เคยเกิดขึ้นจริงๆทางสมุทรสาครหลายปีมาแล้วครับ ห้าหกปีที่แล้วนี่ พ่อกับแม่คุณเกษมนี่เขายึดอาชีพเลี้ยงหมูขาย ความจริงมันก็ไม่ใช่กิจการใหญ่โตอะไรเลี้ยงเอาไว้ในคอกธรรมดาธรรมดา มีแม่พันธุ์แล้วก็ไปจ้างพ่อหมูมาทับเพื่อให้มีลูก แล้วพอแม่มันออกลูกมาก็เอาลูกมันเลี้ยงต่อไปพอโตก็จับขายก็เอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว ก็เท่านั้นแหละ ตอนนั้นคุณเกษมกำลังอยู่ในวัยรุ่นก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องเวรเรื่องกรรมอะไรเพราะเห็นใครๆเขาก็เลี้ยงกันมันเป็นอาชีพหนึ่งที่ไม่ได้ทำผิดคิดร้ายใคร แต่ว่าในเรื่องนี้มีคนไม่เห็นด้วยอยู่คนเดียว ก็คือคุณย่า คุณย่าเนี่ยเป็นคนใจบุญสุนทานคุณเกษมไปหาย่าทีไรก็ย่าก็จะต้องถามว่าที่บ้านเองเนี่ยยังเลี้ยงหมูอยู่หรือเปล่า คุณเกษมก็ตอบไปตามความจริงว่า เลี้ยงย่า ย่าก็จะพูดบอกว่าเมื่อไรนะจะเลิกเลี้ยงกันสักที มันบาปรู้หรือเปล่า เขาก็มีชีวิต ทำมาหากินกับชีวิตคนอื่นก็เท่ากับขายชีวิตเขา ชีวิตใครมันก็มีความสำคัญกับคนนั้นเขาก็รักชีวิตของเขาเราก็รักชีวิตเรา ย่าเตือนหลายหนหลายทีเราให้เลิกเสียมันไม่ดีหรอกค้าขายชีวิตน่ะ คุณเกษมก็เลยคัดค้านย่าไปว่าก็ใครๆก็เลี้ยงกันทั้งนั้นแหละย่า ย่าก็บอกว่าก็ใครๆเขาเลี้ยงก็ปล่อยเขาไปสิเราจะต้องไปเลี้ยงกับเขาทำไมเรา ปลูกผักทำสวนทำนาซะอย่างดีกว่าไม่บาปไม่กรรม ย่าเห็นมาเยอะแล้วพวกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขายให้เขาจับไปฆ่าเนี่ย มันมักจะไม่ดีไม่ตายโหงก็ตายเร็วอายุสั้นไม่ร่ำไม่รวย ถึงรวยก็รวยไม่นานไม่ช้าก็หมดตัวเพราะเอาชีวิตคนอื่นไปขายกิน มันจะดีได้ยังไงถ้าเขาเอาชีวิตเราไปขายบ้างมันจะเป็นยังไง คุณเกษมไม่เชื่อย่า แต่ก็ไม่อยากจะโต้แย้งเพราะเดี๋ยวย่าจะไม่สบายใจ พวกผู้ใหญ่ไม่ชอบให้เด็กเถียงด้วยอ่าอันนี้รู้ดีมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าย่าเนี่ยผ่านโลกมามาก ก็รู้ว่าคุณเกษมไม่เชื่อย่าก็เลยบอกว่าเอ็งมันไม่เชื่อย่าแล้วไอ้เสม เอ็งยังไม่เคยเจอ แต่ย่าเนี่ยอายุมากแล้วย่าเจอมาแล้วเห็นมาแล้ว เอ็งรู้จักผู้ใหญ่ก้องไหมล่ะ รู้จักย่า นั่นแหละเป็นยังไงล่ะ ก็เห็นอยู่สบายดี ผู้ใหญ่ก้องคนเนี้ยก่อนโน้นน่ะเคยเลี้ยงไก่ขาย ตั้งเป็นฟาร์มเลยทีเดียวละร่ำรวยมีเงินมีทอง ทำได้สี่ห้าปีก็เจ๊งหมดเนื้อหมดตัว เพราะว่าหากินกับของมีชีวิตแต่มันไม่ดี รถราต้องขายหมดแถมลูกชายยังติดยาซะอีกรักษาก็ไม่หาย เอาตัวไปหาหมอ พอดีขึ้นมาก็กลับไปหายาอีก แล้วผลสุดท้ายก็ต้องตายลงแดงตายไม่มีใครช่วยได้อะ เห็นได้ยังว่าขายชีวิตเขามันก็ต้องเสียชีวิตเราเออ แล้วบ้านตาหวนเลี้ยงหมูเนี่ยจำได้ไหมเลี้ยงเยอะแยะ ใครเขามีงานตาหวนก็ขายหมูให้เขาล้มหมูกันที่บ้านแล้วเป็นยังไงอ่ะตอนนี้มีอะไรเหลือ ตัวตาหวนเองก็โดนแทงตาย เห็นได้ยัง ตอนมีชีวิตก็เลี้ยงหมูแทงคอหมูฆ่าหมู แล้วพอต่อมาก็โดนคนอื่นเขาแทงคอเอามั่ง คุณเกษมได้ยินที่ย่าพูดแล้ว มันก็จริงอย่างที่ย่าพูดทั้งนั้นแหละตาหวนโดนฆ่าตายจับคนฆ่าไม่ได้ไม่รู้ใครทำ เพราะว่าตาหวนแกมีศัตรูเยอะ แล้วเกี่ยวกับเรื่องพนงพนันอะไรกันด้วย ทีแรกก็เลี้ยงหมูแกก็รวยดีอยู่ตอนหลังไปเล่นการพนัน เลยค่อยๆเจ๊งหมดเนื้อหมดตัวไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็จนอ่าไม่มีเงินแล้วตัวเองก็ต้องตาย ย่าก็สั่งบอกว่าเอ็งไปบอกพ่อแม่เอ็งนะไอ้เสมนะให้มันเลิกกันซะ เลี้ยงหมูนะมันไม่ดีแล้วบอกให้พ่อเอ็งมาหาย่ามันไม่ยอมมาเลยหลบหน้าหลบตากลัวย่าจะด่าไง เออ กลัวจะพูดเรื่องนี้สิท่ามันกลัวปากย่า คุณเกษมก็ลาย่ากลับบ้านระหว่างทางก็คิดว่าความจริงนะพ่อก็ไม่ค่อยชอบอาชีพเลี้ยงหมูนะครับแต่แม่นั่นแหละชอบแม่เห็นว่ามันดี ยังเคยได้ยินพ่อห้ามแม่บอกพอแล้ว พ่อจะห้ามเวลาที่แม่จะขยายคอกหมูให้ใหญ่กว่าเก่า แม่ก็ไม่พอใจพ่อทุกทีก็ทะเลาะกัน อ่า แต่พ่อจะเป็นฝ่ายยอมคือไม่เถียงอะไรมากมายคำสองคำก็เดินหนี ปล่อยให้แม่พึมพำพึมพำไปคนเดียว พี่สาวคุณเกษมแล้วก็น้องสาวทั้งสองคนก็ช่วยงานในบ้านทุกอย่าง คุณเกษมก็เคยถามทั้งสองคนว่าคิดยังไงกับเรื่องที่ย่ามักจะพูดว่าไอ้เลี้ยงหมูนะมันบาปมีเวรมีกรรม พี่สาวก็บอกว่าก็กลัวเหมือนกันนะส่วนน้องสาวก็บอกว่าก็ไม่รู้สิก็ใครๆก็เลี้ยงกันนี่ วันหนึ่งหลังจากจับหมูขายไปได้ราวๆเจ็ดวัน อยู่ๆแม่ก็บ่นปวดหัว พ่อถามว่าไปหาหมอไหม แม่ก็บอกไม่เป็นไรมากอะ แล้วอยู่มาสองสามวันแม่ก็บ่นว่าปวดหัวจนทนไม่ไหวแล้ว พาไปหาหมอหน่อย พ่อก็รีบเอามอเตอร์ไซค์ขับพาแม่ไปโรงพยาบาล ไปตั้งแต่ตอนบ่ายๆหายไปจนเย็นถึงได้กลับมาพ่อกลับมาคนเดียวบอกแม่นอนโรงพยาบาล หมอเขาให้นอนอยู่ก่อนยังไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไรเพราะว่าปวดหัวมาก วันต่อมาแม่ก็กลับบ้านได้ หมอบอกว่าไม่มีอะไรกินยาแก้ปวดก็หาย ก็จริงอย่างหมอว่าแม่ไม่ปวดหัวอีกก็สดชื่นพูดเสียงดังอ่า แม่เป็นปกติอยู่ราวๆ สามสี่ วันเอาอีกแล้วปวดหัวมากเลยคราวนี้หน้าเบี้ยวหน้าบูดพ่อก็รีบพาไปหาหมออีก ไปแล้วก็กลับเพราะว่าไม่เป็นอะไรหมอก็ให้กลับได้ แต่ว่าอาการแม่ไม่ดีขึ้น หลังจากที่กลับมาแล้วก็ยังปวดหัวอยู่เป็นพักๆนอนร้องโอยโอยโอยกินยาก็ไม่ยอมหาย แม่ก็ต้องไปหาหมออีกหลายหน ก็ไม่ดีขึ้น หมอก็บอกไม่มีอะไรตรวจอย่างละเอียดแล้วก็ไม่พบสิ่งอะไรผิดปกติ ย่ารู้ว่าแม่ไม่สบายก็มาเยี่ยม ไม่พูดอะไรต่อหน้าแม่แต่ว่าพูดให้พ่อกับคุณเกษมได้ยิน เป็นโรคเวรโรคกรรมหรือเปล่าวะ โรคเวรโรคกรรมที่ย่า พูดถึงมันก็คือโรคที่รักษาไม่หายเพราะเนื่องจากกรรมเวรที่ทำเอาไว้ แล้วส่วนใหญ่นี่ มักจะหมายถึงมะเร็ง พ่อก็รีบบอกย่าว่าหมอตรวจแล้วไม่เจออะไรเลย ไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก ย่าก็พูดว่าพวกเอ็งนะมันทำกรรมเอาไว้ บอกแล้วให้เลิกเสียเลี้ยงหมูนะทำกินอย่างอื่นไปเถอะ มันดีกว่ากันไม่ต้องขายชีวิตให้คนอื่น อยู่มาวันหนึ่งแม่ขุนหมูอยู่ก็หน้ามืดล้มลงไปข้างเล้าหมูหัวไปฟาดคอกหมูเลือดไหลอาบเดียว ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านกันเลย พ่อกลับมาเจอแม่เป็นคนแรกแม่นอนหายใจระรินระริน ก็รีบพาส่งโรงพยาบาลด่วน หมอช่วยชีวิตแม่ไว้ได้แต่ว่าสมองถูกกระทบกระเทือนมากก็ทำให้แม่ไม่เหมือนเดิมคือสมองจำอะไรไม่ค่อยได้ เห็นหน้าพ่อทีแรกก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเลย นั่งเพ่งอยู่เป็นนานสองนานพ่อพูดด้วยก็ไม่พูด ได้แต่มองหน้าอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วถึงได้ถามพ่อว่าพ่อเป็นใครอ่ะชื่ออะไร แม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วแม่ก็ไม่เหมือนเดิมบ่นปวดหัวบ่อยๆแล้วเรื่องความจำก็ไม่ดีขึ้น ทุกคนก็เสียใจกันทั้งครอบครัวเลยที่แม่เป็นอย่างนี้ ย่าก็พูดถึงเรื่องเวรกรรมอีกครั้ง พ่อก็เลิกเลี้ยงหมูไปเลย หันมาทำสวนทำไร่ปลูกผัก ย่าก็บอกว่าดีแล้วล่ะที่เปลี่ยนอาชีพเสีย นอกจากนั้นย่ายังสนับสนุนเงินทุนให้พ่อมาก้อนหนึ่งด้วย พอเลิกเลี้ยงหมูแล้วคอกหมูก็ต้องรื้อมันออก แม่ก็เกิดไม่ยอมให้รื้อคอกหมู แม่บอกว่ารื้อทำไมเอาไว้อย่างนั้นแหละ ต่อไปก็จะต้องเลี้ยงหมูกันอีก พ่อก็บอกแม่ว่าไม่เลี้ยงแล้วมันไม่ดี ที่แม่เป็นอย่างนี้ก็เพราะเวรเพราะกรรมแต่แม่กลับพูดว่าจะเลี้ยงอีกชอบเลี้ยงหมูจับขายได้เงินดี แม่ไม่ยอมให้พ่อรื้อคอกหมูจริงๆ ถ้าพ่อรื้อนี่แม่จะโกรธแล้วเอามีดไล่ฟันอ่าพ่อก็เลยต้องหยุด เวลาไม่มีคนอยู่บ้านแม่ชอบลงจากบ้านไปเดินวนไปวนมาอยู่แถวแถวคอกหมู เดินไปก็เดินมา บางทีก็เข้าไปในคอกหมูบางทีก็พูดคนเดียว เรียกชื่อแม่หมูที่ขายไปแล้ว พูดกับหมูที่มองไม่เห็นตัวอ่าไม่ไม่มีหมูที่ไหนอยู่ใน คอกสักตัว แม่พูดทำนองว่าต่อไปก็จะรวยแล้วจะมีเงินมีทองอ่าให้แม่หมูเนี่ยออกลูกที่แข็งแรงสมบูรณ์ออกมาเยอะๆแล้วพอมีคนมาแม่จะรีบกลับขึ้นบ้านเลยคล้ายกับไม่อยากจะให้ใครรู้เห็นพฤติกรรมของแม่คุณเกษมเนี่ยเคยกลับมาเงียบๆก็ได้ยินเสียงแม่อยู่ในเล้าหมู ก็ตกใจทีแรกไม่เห็นตัวแม่ได้ยินแต่เสียงค่อยๆย่องเข้าไปดู เห็นแม่นอนอยู่กับพื้นคอกหมูไอ้ที่เป็นดินมีขี้หมูเก่าๆสกปรกมาก ที่ตรงนั้นน่ะแม่หมูมันเคยนอนแล้วแม่ก็ไปนอนแทนที่มันเอาหน้าเอาปากไปดุนขี้หมูแล้วก็ดินตรงนั้นน่ะแม่ส่งเสียงอูดอูดอูดเหมือนเสียงแม่หมู คุณเกษมเห็นแล้วตกใจมากเลยอ่า รีบร้องเรียกแม่แม่แม่ทำอะไรอ่ะแม่ตกใจลุกพรวดพราดขึ้นมาออกจากคอกหมูเนี่ยรีบขึ้นบ้าน คุณเกษมเล่าเรื่องนี้พ่อฟังเป็นคนแรกพ่ออึ้งไปตั้งนาน แล้วก็พูดว่า แม่แกสงสัยสมองจะไม่ค่อยดีทำอะไรลงไปคงไม่รู้สึกตัว พ่อก็หาทางป้องกันไม่ให้แม่ลงจากบ้านจะได้ไม่เข้าไปในคอกหมู แต่จะทำอย่างนั้นได้ยังไง มีทางเดียวที่คุณเกษมกับพี่สาวเห็นพ้องด้วยก็คือรื้อคอกหมูออกทำคอกหมูให้สะอาดไม่มีร่องรอยการเลี้ยงหมู พ่อในเห็นด้วยแต่แม่สิแม่ก็จะไม่ยอมอีก ก็เลยต้องวางแผนเอาตัวแม่ไปที่ไหนสักชั่วระยะหนึ่ง พ่อคิดว่าให้ไปอยู่บ้านย่าเนี่ยเป็นการดีที่สุด วันสองวันก็คงจะทำเสร็จทุกอย่าง พ่อก็นัดแนะย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเอาตัวแม่ไปแต่แม่ไม่ยอมไปถามว่าไปทำไม พ่อก็เลยบอกว่าย่าเขาไม่ค่อยสบายไปอยู่เป็นเพื่อนย่าสักสองสามวัน แม่จะไม่ไปก็บอกว่าห่วงหมูพ่อก็บอกไม่เป็นไรหรอกหมูนี่เดี๋ยวพ่อดูแลเอง แม่ถึงได้ยอมไป พ่อจัดการรื้อคอกปรับพื้นดินสะอาดสะอ้านแล้วถึงให้แม่กลับมา แม่กลับมาเห็นใต้ถุนบ้านไม่มีคอกหมูเอะอะโวยวายใหญ่คว้ามีดอิโต้ฟันเสาเรือน พ่อเข้าไปห้ามก็ไล่ฟันพ่ออาละวาดอย่างหนักเลยกลางคืนก็ไม่ยอมขึ้นไปนอนบนบ้านนอนที่ใต้ถุนตรงคอกหมูนั่นแหละ ข้าวปลาไม่ยอมกิน ได้แต่ก้มลงไปเอาปากดุนดินเหมือนหมู กินดินแทนข้าว เป็นอย่างนี้อยู่หลายวัน พ่อเห็นว่าไม่ไหวแล้วก็เลยช่วยกันกับคุณเกษมพูดล่อหลอกแม่ให้อาบน้ำแต่งตัวเหมารถเขาแล้วพาตัวแม่ไปโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาไปรักษาตัว ทุกวันนี้แม่ก็ยัง ไม่หายดีกลับมาอยู่บ้านแล้ว แต่ว่าก็มักจะพูดถึงแต่เรื่องเลี้ยงหมูอยู่เสมอ โหเวรกรรม เออ